ใส่เข้านี่สูตรอันแรกใส่ก็คือยูเรีย เนาะ4600ครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเป็นขบวนต่อไปก็คือใส่1500ใส่15 15เนาะ หรือไม่16 20ครับเนาะ หลังสุดท้ายใกล้จะเกี่ยวเอา15 15ใส่ไปหรือ13 3 21ใส่ไม่ว่า อันนี้เป็นเคมีทั้งนั้นเลยแต่ว่าเคมีดีก็ดีครับ คือผลผลิตไวแต่ว่าผลเสียมันคือทำให้ดินนั้น เกิดกัน เปิ้นว่าดินด้องบ้านเฮาอ่ะ นะภาษาดินห้องแต่ภาษาทางวิชาการบอกเกิดแหงเปิ้นห้องยึดกัน มันจะยึดกันดินยึดกันแล้วก็ทำให้ธาตุอาหาร ที่อยู่ในดินน่ะพืชไปดูดกินได้ยากปลดปล่อยยากนะฮะ เพราะฉะนั้นพอเฮาเอาตัวนี้ใส่ลงไปปั๊บนะฮะในดิน ในอัตราส่วนแคบบ่ต้องนะครับ ถ้าเป็นนาเข้านาเป็นในนาเนี่ยนะ บอกว่าจะปลูกอย่างก็ได้ ปลูกข้าวปลูกหอมปลูกสปะ พริกบะเขือ นะอัตราส่วนได้ใส่นะ สูงสุดประมาณสัก4กระสอบ นะ4กระสอบต่อไร่พอละนี่นะฮะ แล้วก็ต่ำสุดก็2กระสอบ คนขี้จี้ขี้จี้เนี่ยใส่2กระสอบ <laughs> ก็ยังได้ผลอยู่ นะฮะแต่จะให้หมอๆนี่4กระสอบ นะ4กระสอบกระสอบมันมี25โล นะฮะราคาขายปกติ200บาท เนาะ4กระสอบ4 2 800นะ800เหมาะไปปรับคุณสมบัติจะได้ไปปรับสภาพดินทำให้ดินนั้นถ้าดินเป็นกรดอยู่ นะครับ ตะกี้ทางบอสบังอูไปแล้วว่าถ้าดินเป็นกรดเนี่ยมันจะบางงาม คือตั้งแต่6 จุด ความค่า pH ของมันถ้า7เนี่ยคือเป็นกลาง แต่ถ้าสมมติว่า มันจะมีระหว่าง1จนถึง10 14นะฮะ เกินกลางก็คือ7แต่ถ้ามีค่า6ตั้งแต่ 6.5 ต่ำกว่า 6.5 ลงมานะถือว่าเป็นกรด ยิ่งมีตัวเลขน้อยๆเป็นกรด ถ้าสูงขึ้นไปก็เป็นด่าง เกิน 7.5 ไปก็ถือว่าเป็นด่างเพราะนั้นพืชจะเจริญเติบโตที่อยู่ระหว่าง 6.5 ถึง 7.5 นะจะงามจะใช้ได้ นะอันนี้ถึงอู้ถึงว่าค่า pH นะ ทีนี้ คุณสมบัติของเราที่จะอู้ถึงก็คือหมายว่า ของเราเนี่ยหลังจากที่ดินเป็นกรดหรือว่าเป็นด่าง นะฮะการเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับ ยิ่งใส่ยิ่งทำให้เสีย นะครับยิ่งใส่ยิ่งเหลืองมั้งฮะ พอห้องนี้ดินเป็นกรดนะเอาปุ๋ยไปใส่นะ ซ้ำเหลืองนะครับ ต้องแก้บางคนเอาปูนขาวไปใส่เนาะเพื่อแก้เป็นด่าง ถ้ามันเป็นกรดสูงอ่ะบางคนเอาปูนขาวไปใส่ไปแก้มันนะฮะ แก้ให้มันเป็นให้มันสะเทินลงมาให้มันเป็นกลาง แต่ว่า ทีนี้พวกนี้มันมีธาตุอาหารอยู่ อย่างของเฮาเนี่ยมันมีธาตุอาหารในนี้มีอยู่24ตัวนะ ในนี้มีอยู่ธาตุอาหาร24ตัวที่จำเป็นต่อพืช นะโดยเฉพาะ NPK นะมีหมด นะฮะโดยเฉพาะตัวโพแทสเซียมนะ K นะโพแทสเซียมนะฮะ ฟอสฟอรัสนะ มีเยอะในนี่คุณสมบัติคือเวลาไปใส่ในนาข้าวเนี่ยข้าวจะแข็งจะตั้งตรง แล้วผลผลิตข้าวเนี่ยที่เราไปทดลองมาแล้วนะฮะต่อไร่นะครับใช้อัตราส่วนแค่3กระสอบ2กระสอบต่อไร่นะฮะเอาไปใช้เนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะปีเป็นหน้าปีนะที่ผ่านมาปรากฏว่าได้เข้าตัน ประมาณตัน2ขึ้นไปหมดเลย และคุณสมบัติพิเศษของมันตัวคือใช้นาข้าวเนี่ยจะทำให้ หอยบักกินข้าว นะ แล้วก็ พอมันไปสร้างภูมิคุ้มกันนะอย่างกระจ้างคนเฮานะถ้ามันแข็งแรงนะโรคภัยไข้เจ็บแบบให้มีเนาะ ข้าวแข็งแรง
จุดประสงค์อันแรกประเด็นนี้คือลดเคมีก่อนลดการใช้เคมีเต็มไปเศษนะถ้ามีรายละเอียดอาจารย์ใจก็จะอู้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงแต่ผมจะอู้คือว่าแนวความคิด ผมต้องการให้มีการลดค่าใช้จ่ายพอลดค่าใช้จ่ายได้ผมก็ได้คุยว่าต้องการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเขาเนี่ยมีรายได้เพิ่ม นะครับถ้ามีรายได้เพิ่มขึ้นมาปุ๊บนี่เขาก็สามารถที่จะมีเอารายได้เพิ่มกว่านั้นนะครับไปช่วยยกระดับชีวิตความเป็นอยู่โดยเฉพาะเรื่องหนี้สิน นะปัญหาทุกวันนี่ เรื่องหนี้สินเป็นปัญหาใหญ่ นะครับเพราะหนี้สินเป็นปัญหาใหญ่เขาบ่ได้ใช้ไปสักเตือใบเขาก็เลยบ่อยู่ปื้นหมอน นอกสมัยก่อนพ่อแม่เขาในใบไว้อาสู้ไว้ปื้นหมอน นอนอยู่นะเพิ่งเฮือไปในเดียวเมื่อนี้ครับไปอยู่เขาก็สองหมดนะมันก็บอกเป็นไทยสักเตือนะนี่ปีนี้ปีหน้าต่อไปเอานกปกขี้หนูไปเตี้ยพอกพอกพอกลูกหลานมาหันใส่เนาะนี่ปอมอย่างนักไม้ตะวอดนะทำไปก็แรกใจอ่อนออกจากบ้านไปเสาะการตั้งงานตั้งอื่นที่เที่ยงเรื่องน้ามันใครเอาอะเหมือนเขามึงเขาพอแล้วให้น้านี่พอพ่อแม่ แกลงมาลูกพอประหารเฮ็ดว่า กาที่ดินทุกวันก็แปลงไปขายจดเอาไปซื้อรถเก๋งดาวคอนโด นะในสุดปิ้งมาที่บ้านละ นะก็จะลุดไปเรื่อยๆโดยเฉพาะประเดี๋ยวนี้ถ้าประเทศไทยฮะขายถึงแผ่นดินนะคนก็มีเงินซื้อนะหมดเรื่องนี้นะหมดประเทศนะ ให้แล้วบางทีละบางทีแสนบาทให้เป็นหมื่นเนี่ยขายยกแบงค์เนี่ยหมดนอมินีเข้ามาซื้อไปเลย นะครับยิ่งประเดี๋ยวซ้ำให้นะ ตั้งใต้น้ำท่วมเนาะแล้วจะเกิดปัญหาว่าเดี๋ยวนี้ว่าภูเก็ตนี่จะหายไปนะที่ว่ากรุงเทพก็ทรุดลงติ๊กๆนั่นคนจะทะลักขึ้นมาตั้งเหนือ วางแล้วจะเกิดปัญหาไอ้น้ำท่วมกรุงเทพคนกรุงเทพขึ้นมานะ ส่วนหนึ่งปิกแล้วครับ ตรวจสอบตีอยู่ที่ตั้งเฟมปิกไปละ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปรากฏการณ์ในวันหน้านี่โอกาสที่เขาจะรักษาแผ่นดินเราไว้นี่น้อยลงไปติ๊กๆนะครับพอน้อยปิ๊กต่อไปเขาก็คงจะเจ้าที่ดินของตัวเก่าอยู่ นะฮะเป็นอีเป็นเข้าก็ซื้อกินของต่างชาติไปพอเปิดมาผลิตระบบสมัยใหม่อย่างภาคกลางนี่เข้ามาแล้วครับมาผลิตระบบแบบนั้นนะฮะคือจ้างเจ้าของตีนะซื้อแล้วมาเอาไปไหน หรือว่าเจ้า100 ปีเนี่ยนะครับแล้วจ้างเขาเป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานบริษัทนะครับกลายว่าเขานี่เป็นลูกจ้างตัวเก่า อยากซื้อข้าวตัวเก่ากินแหม นะฮะแต่ที่เป็นที่น่าภาคภูมิใจก็คืออย่างหมู่เฮายังมีอยู่เกษตรกรยังมีอยู่ แต่ถ้าอย่างใดประเดี๋ยวนี้ดีนะครับรัฐบาลประกาศราคาเข้าแล้วไว้ตรงที่ 15,000 ยังมีกำลังใจ นะครับย่านาไปก็โอเคยังมีที่ขาย นะราคาถ้าได้ไปตามนั่นก็โอเคพอจะมีชีวิตความอยู่พอจะได้อยู่ แต่ทำอย่างไรครับ 15,000 เนี่ย มันจำกัดอยู่นะ เขาจะยังไงว่าจะได้นักได้น้อยอยู่ใน 15,000 เนี่ยมันต้องลดค่าใช้จ่ายลง คือช่องใน 15,000 นักขึ้น ถ้าอี้เขาก็พออย่างมีกำไร นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการผลิตปัจจัยการผลิตสำคัญสุดๆประเดี๋ยวนี้เกษตรกรเขาเนี่ยเขาต้องเร่ง ปีหนึ่งถ้าเนี่ยได้4เตื้อเขาก็ถึงอย่างเงี้ย อู้ถึงเนี่ยนะถ้าน้ำดีนะ4เตื้อเพราะราคาดีก็ขายกันหมุนวนไปมันก็เกิดปัญหาที่ตาม นะครับนั่นก็คือดินก็เสื่อมไปเรื่อยๆ ทีนี้พอดินมันได้น้อย เขาลงทำไปแล้วเขาก็กลัวขาดทุนเขาก็ต้องเพิ่มทุนเพิ่มการผลิตเพิ่มปุ๋ยใส่เข้าไปแหมบางคนวานติ๊กๆครับเขียวได้7 วันวานแหมเขียวได้7 วันวานแหมมันก็เสี่ยงนั่งติ๊กๆแต่พอขายแล้วมันก็บ่กุ้มอ่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่คอยให้ความสะอาดแล้วเขาก็จะมีตัวอย่างคอยไว้สาธิต ต่อไปไผ่อยากได้ตัวอย่างไปสาธิตนะมาที่นี่ นะครับได้ฟรีเอาไปคนกิโลก็ไปลองหันลองนี่นะช่วยไปลองนะครับเดี๋ยวมาไว้นี่นะครับ ก็ประเดี๋ยวนี้ผมก็จะตั้งที่นี่เนาะ เปิดยังไม่ได้ตกลงกันแต่ได้อู้แต่ผมตั้งละนะผมว่าผมขอตั้งที่นี่เป็นจุดห้องว่าโกดังของเรานะครับตามบ้านของเงินทั้งหมดไปถ้าใครสนใจมาซื้อที่นี่ครับ จะมีของที่นี่นะก็ราคาก็คือ ส่งถึงที่มาที่นี่นะ แกน200นะครับเอาบรรทุกมาแอรถกันหนึ่งนะได้เงินถึงมือนะได้ประมาณ 6-7 พันนะ ลุกจากปุ่นมาโรงงานนะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้นี่มันมามันเป็นก้อนแบบ เป็นภูเขาเลากานะต้องออกลุกจากดินขึ้นมานะเสร็จแล้วเอามาทำมาคือขบวนการที่มันแห้งก่อน พอมันแห้งดีๆพอให้พอดีเสร็จแล้ว ทุกกล่องเขาต้องไปวัดตรวจเช็คด้วยเครื่องอย่างชุดหนึ่ง นะครับว่ามันมีคุณสมบัติธาตุอาหารอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกกระสอบทุกล็อตจะต้องมีค่าเหมือนเดียวกันหมด ไม่ใช่แม่นี่มาโอ้บัดใจอันนี้มานักอันนี้ไม่น้อยบัดใจฮะจะเต้ากันหมดเพราะเขาจะเลือกสรรมาแล้วถึงมาเข้ากระบวนการโรงงานเขาบรรจุกระสอบนะต้องอย่างต่างๆก่อนจะมาถึงวันนี้ได้นะครับมาไปเอียกระสอบหนึ่ง200 บาทมี25 กิโล กิโลบ่ถึง10เนาะ8 บาท นะครับถูกสุดๆอ่ะนี่นะซึ่งการลดการไล่นะฮะหมดซึ่งการพนักงานวันนี้นะตลอดมาวันนี้นี่แล้วจ่ายเงินเดือนหมดนะยกเว้นติดปรึกษาในฟรี นะครับเนี่ยครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ตัวเนาะผมก็คิดว่าแล้วเขาก็จะจัดความรู้ทางด้าน
โอ้ยมาถ่ายแค่เพื่อนคนเดียวนะ
ความรู้ด้านวิทยุนะครับวันนี้เขามีวิทยุของอันดีเจก้อยเปิ่นอยู่ที่ภูคานะจะเป็นฐานเขา
เปิ่นจังฟังฟังก่อน
92.25เนาะ
99 99.10
90 99.10 ลองเปิดหาด้วยครับเสียงหวานๆเย็นๆไม่ได้ต่อได้ก็
เจ้า
เนี่ยตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว
9 โมงเจ้าถึง 11 โมงเจ้า
โทรไปนอกไม้ได้ฟังเพลงได้นะครับได้
สอบถาม
ครับครับ
สอบถามได้ไหม โอ้เล่าเนี่ยใหญ่เนี่ย โต๊ะพันไหน
ตายมาตายที่คนลง ตายมาถามว่าลูกมันเอาฟิกไปผมว่าได้เหมาเผาด้วยอะ ลูกกูเป็นโจรใจปลอมแล้ว เขาบอกนี่ละพูดถึงว่าสังคมของเขานะ มันเป็นสังคมของวัตถุไปละ มันเหลือแค่เมืองไทยเท่านั้น ยังไง
โอ้ตก
การที่การในขณะที่มาบอกว่าบ้านเขาบัดตกสักหน่อยแกวะ เนี่ย คือจากกำปันด้วยกัน <laughs> จัน จากกำปันจัดการเดี๋ยว
โอ้เออ
ลองฮัดว่าตรงไหนใจ
เออเออ
อาจารย์มาเหอะอะไรมาได้นะ น้ำไป น้ำดีก่อน
นะเออน้ำก็เปลี่ยน
อ๋อเดี๋ยวกินเนี่ย
เอาแต่นี้เอาแก้วเนี่ย
ไอ้ก็เหอะมาได้แล้วกันใจ
เออ
จานแก้วเนี่ย มีหน้าแก้วอ่ะ
ไหน
เอา
วาง
ไป
เอา
วาง
ใช้กระดานนี่เหรอจด
เก็บกระดาษเอา นะ
ไปแล้ว นี่เป็นหนึ่ง